นะครับวันนี้ก็จะมาสอนการกรอกคะแนน รายวิชานะครับ โดยใช้เทมเพลตที่เป็นฟีเจอร์ใหม่ของ BMIS นะครับ เราขั้นแรกเลยนะครับ เราก็ไปเมนู ไปที่ประมวลผลนักเรียนนะครับ เมื่อมาแล้วเราก็ไปที่บันทึกคะแนนนะครับ เราก็มาเลือกวิชาที่เราจะต้องการบันทึกผล พอเราได้วิชาเสร็จปุ๊บ เราจะเห็นนะครับว่า ฟีเจอร์ใหม่มันจะขึ้นอยู่ด้านหลังนะครับ เป็นรูปตาราง Excel เป็นรูปตาราง Excel สีเขียวนะครับ เดิมจะไม่มี ตอนนี้ก็จะทำให้มีขึ้นมา อันนี้คือการ เอาเทมเพลตนะครับ ในระบบออกมากรอกคะแนนแล้วอัปโหลดเข้าไป นะครับ เราก็คลิกไปที่สีเขียวตรงนี้เลยนะครับ เมื่อคลิกมาเสร็จจะเห็นว่าข้างล่างจะเป็นระบบคะแนนที่กรอกนะครับ สามารถแก้ไขกรอกได้ แต่ที่พิเศษขึ้นมาตรงนี้คือจะมีคำว่าดาวน์โหลด เทมเพลตสำหรับกรอกนะครับ เราก็เลยกดคำว่าดาวน์โหลดลงไป พอเปิดเข้ามาเสร็จปุ๊บ เราโหลดแล้วเปิดเข้ามาเสร็จ จะเห็นว่ามันจะมีคะแนนนะครับ จะมีคะแนน ช่องกรอกคะแนนให้นะครับ ช่องที่เราจะต้องกรอกจริงๆ คือช่องที่เป็นสีฟ้าเข้มนะครับ ที่ผม ได้ <coughs> ครอบให้ดูตรงนี้นะครับทำไฮไลท์ให้ดูตรงนี้ คือช่องตรงนี้นะครับ ช่องนี้ไม่ต้องกรอกนะครับ ช่อง 100 ให้เอาคะแนนลงตามช่องสีฟ้าเข้มนะครับ โดยคะแนนแต่ละช่องก็จะตามที่เราเป็นคนกำหนดสัดส่วนคะแนนไว้ จะมีตัวบอกไว้ข้างบนให้หมดเลยนะครับ พอเมื่อเราเสร็จแล้วกรอกเสร็จเรากด save นะครับ กด save <coughs> พอ save เสร็จ เราก็ไปที่หน้า BMIS นะครับ แล้วกดคำว่า นำคะแนนเข้า เมื่อนำคะแนนเข้าเสร็จ เราก็เลือกไฟล์ที่เราบันทึกไว้ แล้วก็กด Open พอกด Open เสร็จมันก็จะปรากฏอย่างนี้นะครับ ก็จะมีคะแนนตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ปรากฏขึ้นมา ในกรณีนะครับที่กดแล้ว ตรงนี้มันเป็นศูนย์หมดเลย แต่คะแนนทดสอบมันขึ้น ให้ทำการบันทึกก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะแปลงเองนะครับว่าไอ้ตรงนี้มันมีอยู่ มันอัปโหลดอยู่ แต่บางทีมันอาจจะไม่โชว์นะครับ เราอาจจะต้อง กดบันทึกก่อนแล้วก็ ลองดูตอนบันทึกมันจะขึ้นเป็นตัวเลขพวกนี้นะครับ เปลี่ยนจากศูนย์ นะครับ แล้วก็คะแนนรวมก็จะรวมให้ เมื่อเราบันทึกเสร็จ อันนี้เราก็จะเสร็จสิ้นในการกรอกคะแนนรายวิชา เมื่อกรอกคะแนนรายวิชาเสร็จอย่าลืมนะครับ ว่าบนปภ.มันจะไม่ขึ้นเกรดแล้วถ้าเราแค่กรอกคะแนนอย่างเดียว เราจะต้องไปที่เมนู แล้วเลือก ประมวลผลการเรียน แล้วไปที่บันทึก ผลการเรียนรายวิชา นะครับ เราก็เลือกวิชาที่เราสอน นะครับเลือกวิชาที่เราสอน แล้วเราค้นหานะครับ เราก็จะเจอเสร็จแล้วเราก็กดไปที่ตัว แก้ไขนะครับ รูปดินสอ เมื่อกดเข้ามาเสร็จปุ๊บสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือจำนวนชั่วโมงเรียนครับ บางทีตอนนี้เรายังไม่ได้ อัพชั่วโมงเรียนเข้าไป เราอาจจะต้องใช้วิธีการกำหนดชั่วโมงเรียนเอง แล้วพิมพ์จำนวนชั่วโมงเรียนของเด็กแต่ละคนลงไปนะครับ ถ้าตรงนี้มันยังเป็นศูนย์อยู่ ต่อให้บันทึกข้างหลังเป็นเกรดอย่างไรก็ตาม ในปพนะครับปพ1เกรดจะไม่ขึ้นนะครับ เราจะต้องทำการบันทึก ตรงนี้ลงไปให้เรียบร้อยนะครับ บันทึกตรงช่องชั่วโมงเรียนให้เรียบร้อยแล้วกดบันทึกอีกครั้ง มันจะขึ้นเกรดถึงปพนะครับ ก็วิธีการจะมีอยู่แค่นี้นะครับ ในการ กรอกคะแนนของแต่ละวิชานะครับ